สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาสวัสดีเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ วันนี้วันสิ้นสุดสัปดาห์โค้งสุดท้าย สัปดาห์นะครับ เนาะ งวดที่แล้วบวกไปไม่สุด บวกไปไม่สุด มาลบ5ลบ1ผมมาบวกเนาะ มันจะบวกจะลบกันเลยนะ 5 4 3 0 1 2 3นะ หลัก10เข้าเลข7ผมดันไปเอาเลข6เด่นไปที่เลข6ชนเนาะ โอ้ยตาย เอาบวกเพิ่มไป ทีนี้งวดนี้เราก็ต้องบวกเพิ่มไป ได้เลข8นะครับ ถ้าเราบวก1 2 3ก็ได้2กับ3ถ้าเราลบก็109 109เอาผมจะจับเด้อ จะเอาเด่น2กับ3งวดที่แล้ว6กับ7แต่งวดนี้2กับ3เอาเด่นให้มานะ จะจับเป็นคู่ให้ นะ จะมี8ชุด แล้วก็ จะมีอีกแนวทางหนึ่งก็8ชุด6ชุดนะจะจับ ก็จะจับประมาณว่า เดี๋ยวเด้อ1 2 3 1 2 3 5กับ6 6กับ7เดี๋ยวนะ จะจับ2 1 2 0 2 9 3 1 3 0 3 9จะจับให้ สองแนวทาง นะ แนวทางที่หนึ่ง เลขเด่นของเราให้2กับ3นะงวดนี้ ปากกาหมด2กับ3เด้อ
เออเออ
2กับ3ตัวเลขมา2มา5มา6มา7มา8แล้วก็2กับ3แนวทางที่1ตัวเลขมาวันนี้เนาะ25 26 27 25 26 27 28 35 36 37 แล้วก็ 38 นะ วิ่ง ผมให้วิ่ง วิ่ง 8 เอาวิ่ง 8 วิ่งบน 8 น่าจะเป็นเลข 8 นะ น่าจะมาเลข 8 นะ วิ่งบน วิ่งบน เอาวิ่งบน เอาเลข 2 ดีกว่า เลข 2 ตัวเดียวนะ ผมให้เป็นเลข 2 วิ่งบนนะครับ แนวทางที่ 1 แนวทางที่ 2 บนล่าง บนล่าง เป็นบนล่างเนาะ บนล่างก็จะประมาณว่า 20 21 20 21 แล้วก็ 29 31 เอ้ย 30 31 30 31 แล้วก็ 39 อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมี สูตรที่ 2 นี่นะ แนวทางที่ 2 มี 6 มี 6 นะครับ มี 6 ชุดเนาะ สูตรที่ 1 สูตรที่ 1 ก็จะประมาณว่า ผมจะเน้นให้ชุดเดียว นะ ชุดเดียวหรือว่า2ชุดเนาะชุดเดียว2ชุดเนาะ จะเน้นให้28แล้วก็38อ่ะมีเท่านี้ อ่ะที่เด่น นะครับ เนาะ แนวทางที่2บนล่างจะให้29 29 39อ่ะ ใน2ชุดนี้ เนาะ ใน2ชุดนี้ จะให้เท่านี้นะ แต่ที่แน่ๆเลข2วันนี้นะครับ หวนกลับมาหาเราแน่นอน กลับด้วยนะครับ8228นะครับ รองเลข8 8228 8338นะ ตัวที่เน้นๆนะครับ นะ บวกมา ให้สุด4ตัวเลยนะครับ บวกมาให้สุดเลย5 6 7 8มันชอบเป็นหลักหน่วยนะ พวกนี้ชอบเป็นหลักหน่วยนะครับ นะ ชอบเป็นหลักหน่วย นี่ จะน้อยมากจะเป็นหลัก10นะงวดที่แล้วอย่างงวดที่แล้วก็เป็นหลักหน่วย0 1 2 3บวกลงมาให้สุด4ตัว นะครับ นะ บวกลงมาให้สุดเลย อันนี้เหมือนกัน1 2 3ก็เด่นไปที่2กับ3นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ